สวัสดีค่ะ วันนี้ไปดูบรรยากาศรอบๆบ้านมานะคะ ลมหนาวพัดมาแล้วค่ะ คิดอยากจะกินต้มเส้นนะคะ ก็เลยเตรียมเครื่องไว้ทำนะคะ โครงไก่ล้างทำความสะอาด ลูกชิ้น เลือดไก่ เส้น หอมใหญ่ หอมแดง รากผักชี กระเทียม รอให้เดือดก่อน ใส่เกลือ น้ำตาล ผงชูรส รสดี ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ กระเทียมดองค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็รอเดือดอีกรอบหนึ่งก่อนค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาเติมโครงไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่หมดทั้งสองโครงเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็มันคนนะคะ แล้วก็มันมาตักฟองออกเนาะ มันจะมีฟองลอยรอบๆเลยนะคะ มาตักฟองออกบ่อยๆ ตุ๋นจนได้ที่นะคะ จากนั้นค่อยใส่วุ้นเส้นลงไป ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ ใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ลูกชอบวุ้นเส้น จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมที่เหลือได้เลยค่ะ ใส่ลูกชิ้นลงไป ตามด้วยเลือดไก่นะคะ ต้มไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรามาดูเส้นนะคะ ถ้าเส้นใสดีสุกแล้วก็ยกหม้อลงได้เลยค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ ไก่เราก็เปื่อยมากๆเลยนะคะ นี่ได้ที่แล้วเราปิดไฟแล้วก็รอเสิร์ฟค่ะ กินพร้อมกับผักเคียงนะคะ นี่จัดจานเรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ เรามากินต้มเส้นกันนะคะ จากที่เราทำกันเสร็จแล้วเนาะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เราก็จะใส่
เส้นยืดมากเลย อุ้ยตาย
<laughs> เส้นยืด <laughs> เราก็จะใส่ผักนะคะ ถั่วงอก
ของหนูไม่ใส่นะคะ
ผักชี
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> อร่อยไหมลูก
เก่งมาก
กินให้ผู้หญิงก่อน
พี่เชียร์มาแล้วนะคะ
<laughs> พี่เชลมาแล้ว
แถบกล้องหน่อยนะคะ แม่ขยับกล้องให้พี่เชียร์หน่อย น่ากินมากเลย
น่าอร่อยมากเลย
เส้นยาวมาก แล้วมันก็เริ่มปื๊ดกลับไปที่เดิม
พี่เชล พี่เชลก็มานั่งทานกับเรา ทานด้วยกันนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศ ริมสระแบบนี้เลยนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน ดูนะคะ
ถ้าอิ่มแล้วไปนั่งตรงนั้นได้นะคะเนาะ
<laughs>
ไปนั่งดูปลา
รีวิวหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลย <laughs> ร้อน
เนาะ
ร้อนร้อน อร่อยไหมคะเชล
อร่อยมากเลยครับ
พี่เชียวเรียนให้หนูด้วย
เชลแบ่งเลือดให้ด้วย เป็นเมนูที่เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็ทำกินได้บ่อยๆด้วย โอเคค่ะ เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
อร่อยมาก
<laughs>